สวัสดีครับ วันนี้มาที่ไร่นอกที่ผมซื้อไว้ เอ้ยที่แฟนผมซื้อไว้สองงาน <laughs> ฝนมันตก ไม่ได้ถากหญ้าเลย ถ่ายย้อนแสงด้วย อืม ดูสภาพไร่ หญ้าเยอะรก ดูสภาพทิว อ้าวนี่บ้านพี่ข้างเคียง นี่ไร่ผม ถ่ายไว้ดู เพิ่งจะกลับมาจากบ้านโป่ง ไปเก็บลูกตาลข้างทางมาก็เลยมา มาโยนใส่ไว้ในไร่ว่ากะให้ว่ามันขึ้น ขึ้นได้สักต้นหนึ่งก็ยังดี เอาไว้เอาไว้ดูเล่น ไม่ได้กะว่าเอาไว้คงไว้กินหรอก เพราะว่าลูกตาลกว่าจะมีผลผลิตก็ต้องยี่สิบปี เอาไว้งั้นเอาไว้ในที่สักต้นหนึ่ง อันนี้พื้นที่ข้างเคียง จับจองกันหมดละ ผมก็ซื้อได้ที่แปลงสุดท้าย รกไม่ได้มาดูเลย ขี่รถมาจากบ้านโป่ง ก็เลยเลยมาที่ไร่ท่านเลย สองนาทีกว่าละ น้ำก็เต็มสระขี้เกียจเดินเข้าไปดู อืมมีต้นขี้เหล็กขึ้นอยู่ กอไผ่ก็ขึ้น สำหรับคลิป โอ้แต่กอไผ่กอนี้มันเขียวดีนะ อับไผ่กิมซุง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ